สวัสดีค่ะ มีรถกระบะ cab เกียร์ออโต้สภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ ห้าพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ isuzu dmax spacecab เครื่องยนต์ สามพัน เอส แอล เอ็กซ์ เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ เป็นเครื่อง I-teq แล้วนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหากระบะ cab นะคะ เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ สามพัน นะคะ คันนี้เลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ I-teq ด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะขนของได้เยอะค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ขับดีพร้อมใช้แอร์แบ็กคู่อีกต่างหากนะคะ สภาพดีค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ isuzu dmax spacecab เครื่องยนต์ สามพัน เอส แอล เอ็กซ์ เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ